สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับพบกับคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์พี่เก่งเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันกันต่อครับ ตอนนี้ครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกพื้นที่นะของสี่เหลี่ยม เขาบอกขนมเปียกปูน เคยกินไหมขนมเปียกปูนนะ เป็นแค่ขนมเปียกปูนพื้นที่เฉยๆครับส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูตรว่าไงครับ มีสองสูตรนะหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของ เส้นทแยงมุมก็ได้นะครับ เห็นไหม หรืออีกสูตรหนึ่งมีสองสูตรนะครับ คือ ฐานคูณสูงก็ได้นะครับมีสองสูตรนะใช้สูตรไหนก็ได้ครับแล้วแต่ความเหมาะสมของโจทย์นะครับ เขาบอกว่าขนมเปียกปูนเนี่ยมีพื้นที่สองร้อยห้าสิบสองตารางเซน อ่ะแล้วก็วาดรูปคร่าวๆก่อนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับโอเคนะขนมเปียกปูนก็เลยประมาณนี้แล้วกัน นะด้านทั้งสี่ด้านต้องเท่ากันนะครับ เขาบอกว่าความสูงของสี่เหลี่ยมเนี่ยเท่ากับสิบสี่นะ นี่ความสูง ตรงนี้ปึ๊บสูงก็จะต้องตั้งฉากกันนะครับ เห็นไหมครับเท่ากับสิบสี่ แล้วก็พื้นที่เป็นสองร้อยห้าสิบสอง ถามหาความยาวรอบรูปครับอืมสบายมากเลยนะข้อนี้ถือว่าไม่ยาก น้องต้องใช้สูตรไหนครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ พื้นที่เป็นสองร้อยห้าสิบสอง นี่พื้นที่ข้างในเป็นสองร้อยห้าสิบสองครับ ก็ต้องใช้สูตรฐานคูณสูงโอเคไหมครับ นะเพราะเขาให้สูงมาเส้นทแยงมุมเราไม่ทราบโอเคนะครับน้องก็เลยใช้ฐานคูณสูงนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นฐานยังไม่รู้ฐานก็ให้เป็น x ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เป็น x คูณสิบสี่โอเคไหมครับก็จะต้องเท่ากับสองร้อยห้าสิบสองโอเคไหมครับ ถึงตรงนี้ก็แก้สมการได้แล้วนะสบายๆแล้วครับ เป็น x ก็เลยเท่ากับย้ายสิบสี่ไป หารนะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นโจทย์อย่างนี้มันต้องตัดทอนได้ครับเอาเจ็ดตัดเนาะเพราะเจ็ดมันตัดสิบสี่ได้เพราะฉะนั้นเจ็ดมันต้องหารสองร้อยห้าสิบสองได้ครับนะเพราะดูจากช้อยแล้วเนี่ยเลขมันลงตัวเพราะฉะนั้นเจ็ดก็ต้องตัดทอนได้ด้วยครับ นะเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดโอเคไหมครับเจ็ดสี่สิบสองเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดสองสิบสี่โอเคนะครับ แล้วก็สองก็ตัดสามหกอีกก็ได้สิบแปดนะครับโอเคไหม แสดงว่าตรงนี้ก็ได้สิบแปดนะครับความยาวเป็นสิบแปดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้า x เป็นสิบแปดปุ๊บถามหาความยาวรอบรูปครับ ความยาวรอบรูปคือเอาด้านทุกด้านมาทำอะไรกันครับ เอาด้านรอบๆทุกด้านมา บวกกันเก่งมากครับผม นะ คราวนี้บวกกันก็ไม่ว่าจะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมจะกี่เหลี่ยมก็ช่างนะครับถ้าพูดถึงหาความยาวรอบรูปคือเอาด้านทุกด้านบวกกันเท่านั้นครับโอเคนะเพราะฉะนั้นมันมีสี่ด้านก็คืออะไรครับ ก็คือสิบแปดคูณสี่นะครับ ได้เจ็ดสิบสองโอเคไหมข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะแต่ละข้อค่อนข้างจะสบายๆเลยโอเคนะครับ นะ แล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับ